สามสิบบ่ได้กว่าปีกายนี่บ่ <laughs> จะเอา ข้าวลีบเม็ดลีบนะออก เนาะมื้อนี้เมนูหยังมื้อนี้เสียดหยังเมนูหยัง
ต้มปลา
ต้มปลาเนาะ เฮ็ดเป็นเคียงพี่น้อง
ยันบ่ทัน
ยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยต้องสู้ระดับ แบบนี้ก็ได้นะนี่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ ถือว่า เข้าทองกองทั้งลุ่มทั้งเทิง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แย่บัดนี้เนาะ หมดเลยบัดนี้ สำเร็จพี่น้องเอ้ย แต่ยังอยู่ทางเทิงพุ่นเด้ บ่ทันเอาลงมานี่ ตัวเข้าเป็นเม็ดมันล่นเด้ นี่ตัวนี้อีกนี่นะได้จากสอบละสองสี่หกแปด เก้า ได้อยู่ประมาณสิบ สิบสองเนาะสิบเอ็ดสิบสองเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง ประมาณสิบเอ็ดสิบสองกระสอบรวมกันกับประมาณ สาวปลายกระสอบ หน้าทงนี้เนาะ สาวปลายบ่สามสิบสามสิบแล้วเนาะ สามสิบบ่ได้กว่าปีกายนี่บ่
ปีกายมีแต่สหครับ
อืม <coughs> ปีกายเฮ็ดบ่หมดเนาะ ตัวนี้เฮ็ดหมดพี่น้องนี่แหละ โอ้ พามาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเลยได้นี่ได้ เอาออกนี่ ล้างควัดออก เอาอันนั้นนั่นควัดนะ มือบ่ได้หรอกเงี่ยงก็ได้ เอาใส่ผ้านอกแล้วก็เงี่ยง บ่แม่นไหมบ่ได้นี่เอาฟางนะ
นอน
เนี่ย
ไปดา
นี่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  ครบบ่ อืม
ไปไปไป
อืม อันนั้นน่ะหามบ่ เออเฮ็ดอย่างนั้นเนาะ ระบบเงี่ยงลงนะ เอาไว้หัวเข้านั่นหัวเข้านั่น หัวเข้าเจ้านั่นจะได้ตำเล็กนะ เออโอ้ แล้ว ออกเปล่านะ
นั่นน่ะโซ่
นี่มานี่ออกมา ได้บ่ เออได้เนาะ
สิบเอ็ดสิบได้แน่นอนสิบเอ็ด
เจ็ดเนาะ
ปกติ เยอะเก่าเพิ่น
นี่เด้ ปั้นบ่ นี่เด้เจ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดทองแล้ว
มันคืออันนี้มันฮ้อนบ่
แน่ใจแน่นอน
โอ้มีมันเจ็บเลย ดูเนาะ เจ็บมือแล้ว แล้วหน้าเจ็บมือ
โอเค
เด้อมือเด้อ อันตรายนะเรื่องนี้นะ โอ้
เงินที่เราเป็นนะ
อันนี้คิวนะใส่นะบาทบ่
บ้านอะไรชื่อหรอ
เป็นนะเจ้าเนาะประกอบกันเลย
ยันมาแต่จีน <laughs> ยันชุมแปง
อืมเห็นส้มแปลงบ่ สาวธิดาเฮียนส้มแปลง เดี๋ยวส่งไปเฮียนต่อ <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำเร็จ เสร็จสิ้น สำหรับการ ปั่นข้าว ของสามใบเทาบ้านป่า จักนี่ก็เป็นของเพิ่นยืมมา เดี๋ยวนี้เนาะ สั่งเฮ็ดออกมา คว่ำบ่นะกรึบลงบ่
สมี
ยังยังอีกได้น่ะ อีกนี่ซะ ทางนั้นบ่บ่ได้ เออโอเค อืม เอาอีก ได้บัดนี้ ตอนนั้นไม่หามแม่นบ่เดี๋ยวนี้ <coughs> ไหนบ่ ใส่พานเข้ากัน เสร็จเนียนสำเร็จเสร็จสิ้นปีนี้ มันจะปีหน้าอีกเดี๋ยวนี้
ไม่หน่อยเข้าเถอะ
โอ้ยแมงมุมแมงมุม น้ำมือจะนั่นแมงมุมนั่นตกแล้วปุเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังเลยนะเนี่ย มาทิมมาทิมจะนั่น
มา ก็ได้ละอีกอีกละไม่รู้สึก ไม่รู้สึก
นี่ หลังจากที่ว่า อ่า ปั้นแล้วเนาะเวียกอันนี้ก็คือเวียกผู้หญิง เฮ็ดต่ออีกก็คือ อ่าฟาดข้าวเพื่อจะเอา ข้าวลีบเม็ดลีบนะออก เนาะเวียกผู้ชายก็สิเป็น มัดเป่าข้าว มัดคนในคนน้ำกันได้นี่นะ สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องปีนี้ เรียบร้อยแล้วปีนี้เนาะ มีแต่เฮ็ดเวียกใหม่อีกได้นี่ได้ บางเทื่อนี่มื้ออื่นเพิ่นนี่ไปกลมันนี่บ่จัก เนาะ
คนมันอีก
กลมันนี่บ่มื้อ
โอ้ย
โอ้บ่ได้พักเลยเนาะ
ไอ้ผมก็เจอ
ไปตลอดเลยพี่น้อง
ไม่อ่ะ
เออเช็ดกินงะนะเนาะ ไปหาเงิน ไปกลมันขายเอาเงินเฮ็ดกินงะก่อนเนาะ
โดย
อืม
ทำเฮ็ดมันบ่มีหยังซื้อหมูซื้อไก่
เออต้องได้ซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่
ให้แขกกิน
ให้แขกอีกเนาะ
โดย
นี่ละพี่น้อง นี่ต้องได้อันจำผีเพิ่นเด้เนาะมันหลายผีเด้เนาะ
โดย
อืม นี่แหละเอาสำเร็จไปสุดนี่ ตกอยู่ประมาณจักกระสอบนี่สองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสามบ่สิบสี่พุ่นแล้วเนาะ ประมาณสิบสามสิบสี่กระสอบพี่น้อง เฉพาะอ่า มือปิดงานแต่ว่าเพิ่นเอาเมื่อก่อนแล้วสิบสามกระสอบแม่นบ่
โดย
อืม
ประมาณสิบสาม
แต่ว่าตัวตีเนี่ยได้จักกระสอบตัวตีนะ
แปด
แปดนานพี่น้องเอ้ย ประสบผลสำเร็จไปหลายเติบสามสิบปลายกระสอบพอได้นี่ได้ รวมๆทั้งหมดแล้วนี่
เขาให้
สามสิบปลาย
เขาเอ็ด
เขาให้บ่บ่ละได้หลายปานใดเนาะเขาให้เนาะ อืม
ปีไก่นี่ได้เข้า ให้หลาย
ปีกายได้เขาให้หลายปีนี้บ่ได้หลายเนาะ ได้เขาหน้าหลายปีนี้ เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
ยัง นะ
นาแจ๊ดๆนาน้อยๆให้ได้หลายๆเนาะ บัดให้ผัดเฮ็ดกว้างๆพอได้น้อยๆ นี่ กระสอบ อันของวาสนาแล้วนี่กระสอบเสียวาสนาแล้วนี่
สอบเสีย
กระสอบเสีย แม่นบ่วาสนา <laughs> กระสอบเสียอนามัยได้มันนี่เนาะ
จ้า
เอาไกลๆได้ย่านได้เฮ้ย ฟืนไฟจะในเด็กน้อยคนไกลไปไกลมา คุขี้กอกยาใส่อยู่นี่นะพอแห้งแล้วเนาะวาสนาเนาะ
โดย
บ่เห็นบ่ในข่าวนั่น ไฟไหม้แล้วหัวเข้านะ นี่ไม้ฟอยวาสนาเลย
ไม่พออยู่เที่ยง
อืมไม้ฟอยอยู่เทียง ตัดฝนไม้แค่นี้นะตัดเลย สบาย
ไม่พอนี่
อืม
ไวขนาด
ครับบัดนี้โอเคแล้วสำเร็จบัดนี้ นั่งได้บัดนี้ สบายเป็นทั้งเทียง พักเซาเป็นทั้งบ่อนไว้เข้าพร้อมพี่น้องเลย ตัดเกี้ยง เปลี่ยนเป้าแล้วบาดนี้ เรียบร้อย ทางนี้ก็ยังบุกบืนอยู่คือเก่าพี่น้อง เพื่อฟัดให้มันแล้วตัวนี้ได้ ยังสามารถพักพักได้ มีสองอันเนาะกระด้งเนาะ กระด้งครึ่งนี้เนาะ
โดย
อืม วาสนาเลยบริพัตรนำ กระด้งฟัดกระด้งเขิง เอ้า กำลังเฮ็ดอีช่างนี่โอ้ล้างอะบังเยาะอะบังยะบังยะบ่เจอนี่
เยอะบางเยอะ
เยาะ เออบ่แม่นบังยะเนาะ
บางยะแม่ บางเยอะ
บังเยาะ
หน่อส้ม
เออหน่อไม้ส้มบังเยาะเนาะ
โดย
นี่ เอ่อคันสิเมื่อเฮือนก็ถือว่า หิวข้าวก่อนแล้วก็เลยว่าพากันเฮ็ด อ่ากินข้าวกินน้ำก่อนเพราะว่าเปลี่ยนกันเนาะผู้ทางนั้นกับวาสนากำลัง อ่าฟัดข้าว เนาะ น้องวาสนาว่า ธิดาเฮ็ดกินแซ่บ ก็เลยว่า เปลี่ยนกันให้ธิดามา เฮ็ดกินซะ น้องวาสนาก็สิอันนั้นแทน นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตของชาว ลาวบ้านป่ามันบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะ อ่าไม่งั้นนี่ปิ่นไปปิ่นมาอ้ายไปทางนี้ปิ่นมาทางนี้
ล้าง
<laughs> ล้างเนาะ
โดย
อ่า นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เมนูหยังมื้อนี้เสียนหยังเมนูหยัง
ต้มปลา
ต้มปลาเนาะโอ้ปลาอ่าน้าบ่าวไปหาเมื่อคืนนี้บ่
โดย
อืมใส่บางหยะพี่น้องนี่เฮ็ดเองบ่หน่อไม้นี่
เฮ็ดเอง
ของเองเฮ็ดเองของแท้เลยพี่น้องอ้าว จัดไปเมนูบ้านๆมื้อนี้เนาะ ถือว่าเต็มอรรถรสเลยมาสองมื้อนี้มาตามติด วิถีชีวิตอ่าสามสสามสาวสามใบเฒ่าคนนี้ ไม่ขาดสายตาเมื่อวานนี่ก็มาแต่ บ้านอ่าของน้อง แก้วตาก็จนค่ำจนมืดเมื่อวานนี้เนาะ พากันมาฮอดละหกโมงเฮามาฮอดเนาะ
หกโมง
หกโมงบ่ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงผมบ่จักเมื่อวานนี้เนาะ
เจ็ด
แต่ก็เจ็ดโมงเนาะค่อยมาเดี๋ยวทางมันยากพี่น้องเอ้ย ไปนี่ไปตั้งแต่สองโมงแต่มาฮอดพอดีเจ็ดโมงพี่น้องเนาะก็คิดเบิ่งว่ามันไกลบ่มันใกล้ นี่อันนี้คือเพิ่นล้างคั้นเอาน้ำส้มๆมาก่อนจาก สาม สี่น้ำ แล้วจึงสิเอาไปแกงปูแกงปลามาเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าประเพณีการแกงปูแกงปลาของเขาเจ้าจะอาจจะแตกต่าง ไปกับไปจากอันซุมเฮา เพราะว่าเขาเจ้านี่มันเป็นวิธี ก็คือ อ่า เขาเจ้าเคยกินจังซี่บ่เคยแบบว่าเขาเจ้ากินแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกบ่คือแต่เฮาเนาะ กินแบบว่าอ่า ต้องแต่งต้องปรุงต้องมีเครื่องครบนั่นนี่จึงกินได้
เฮ็ดแบบนั้นบ่มี
บ่มีเวลาเนาะ
บ่มีเวลา
เออเครื่องแล้วก็บ่ครบอีกเนาะเพื่อสิไปหาเครื่องอีกอิหยังอีกเขาเจ้าก็กินฟ้าวเพื่อจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ฟ้าวจะให้แล้วมันก็ต้องได้ฟ้าวฟังตาม อาชีพของเขาเจ้านี่แหละ อ่าได้แล้วล่ะ บางเนาะบางเนาะ แถวบ้านได้นี่เขาเจ้าแห่งตำมีได้นั่นเลยบางเนาะนี่ได้ล้างคักๆแล้วก็ตำ ตำกิน กับข้าวก็แซ่บ เนาะใส่มะเขืออีกก็แซ่บ เออกับมะเขือกับหยังก็แซ่บแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเด้อ เอา เบิ่งเมนูของสาวๆสิเฮ็ดสู่บ่ตุกกินมื้อนี้เนาะ เฮ็ดกินมานำกันหมดทุกคนนี่แหล้วมื้อนี้ <coughs> ไป ข้างหม้อ โอ้โห <laughs> มาพี่ อืม อ้าวมาแล้วพี่น้อง นี่แหละเตาฟืนเตาไฟก็หา ไม้หาฟืนหาน้ำแถวนี้แหละ เฮ็ดเป็นเคียงพี่น้อง สุมไฟใส่บัดนี้ นี่ได้พี่น้องเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่นได้ เรียบง่าย เรียบง่ายสบาย อ้าว อันนี้เพิ่นก็กำลังเกี่ยมเครื่องเนาะ นี่ตัดไปตรงใบหนึงพี่น้องมานี่ นี่มีเผ็ดเกลือเป็นนัว ค้างหม้อปะไว้นี่เนาะ อาจจะควันแน่นิดนึง เป่าจังหน่อย บ่ลุกซ้ำ โอเค ลุกแล้วลุกแล้ว เป็นวิธีพื้นบ้านของเราเพิ่นเลยได้นี่นะ วิธีดั้งเดิม โอ้รุ่นนี้แบบอันนั้นเลยเนาะ
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยเนาะ
โดย
นี่พี่น้อง บ่มีตำอีกรุ่นนี้ <coughs> การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่มีครกบ่มีสากอี
บ่มีครกบ่มีสากเนาะ
โดย
เอาแบบนี้แล้วเลยเนาะ กินตาม สภาพเนาะ
โดย
อืม กินตามสภาพพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าเฮ็ดกินตาม มีตามเกิด สบายสบายแต่ว่าอย่า นั่นได้อย่าให้มัน ย่านแต่มันแสบมือแหละ ปกติก็มีแต่เจ้าบ่เฮ็ดกินเวลาไปเวียกไปงานจั่ง
น้าสาวนี่
บางเทื่อก็น้าสาวเนาะ
โดย
เปลี่ยนกันเนาะ
โดย
อืม <coughs> บางเทื่อก็น้าสาวคนไหนบางเทื่อก็ธิดา แบ่งกันเฮ็ดเวียก อาหารการกินของเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้อง ผู้เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกไปผู้เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินท่าเนาะ
ยันบ่ทัน
ยังบ่ทันเด้พี่น้องเอ้ยต้องช่วยกันเด้ฝนก็สิมาอีกนี่ เนาะ ฟ้าฝนกินข้าวแล้วแล้วก็ หามแล้วบัดนี้ได้เอามาอยู่บ่เสือกบ่อนเบรกนั่น
มี
เอามาครบเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยวจะเบรกข้ามขึ้นภูนี่แหละไปพี่น้อง มีส้มกับบังเยาะนี่แหละเรียบร้อยคันบ่มีใบบังเยาะนี่ก็ ใช้หยัง ใบใบพักเลยเนาะ
บ่มีแล้วตอนนี้
ใบพักตามป่าตามดงนี่เนาะ
โดย
มันมาแล้วมันมาแล้ว ควันนะพี่น้อง ลุกบ่ ลุกเลยเนาะเออคือแนวนี้เราบ่จังเอิ้นว่าเตาไฟ อืม อืม ไปเที่ยงๆนี่ ปรุงเลยบ่นี่
โดย
ปรุงบัดเดียวเลยเนาะ
โดย
ง่ายเลยพี่น้องไอ้เมนูเพิ่นได้ จะปรุงบัดเดียวให้มันแล้วเลย ฟดบ่ฟดบ่จักแต่ค่อยต้องปรุงก่อนตอนนี้ วิธีของเพิ่น แต่ทางเราต้องท่าให้น้ำฟด แต่ว่าทางเพิ่นนี่บ่ฟดบ่ฟดเพิ่นก็เอาลงก่อนละ อืม เอาดังไฟให้มันฟด <coughs> โอ้ย เนี่ยได้แล้วได้แล้ว ลงแล้ว โอเค อืม ถ้าแต่มันฟดแบบนี้เอากวบฝาหม้อคลุก กวบแล้วก็ปลาลงเนาะผักอันนี้นี่บ่ได้เอาลงบ่
โดย
หัวสิไข่นี่มีบ่
นี่หัวสิไข่กันใส่ปลาบ่ได้ใส่ปลาบ่แซ่บ
บ่ใส่บ่ ใส่ปลาบ่แซ่บบ่ ต้องหัวหยังหัวข่าบ่
หัวปลาแซ่บ
หัวข่าอะไรแซ่บ
โดย
โอ้หัวสิไข่เราบ่ใส่เนาะ
โดย
อ๋อสูตรไปสูตรมันพี่น้อง
หัว หัวสิไข่ ใส่ซีนแซ่บ
ต้องใส่ซีนเนาะ
โดย
อ้าวแตกต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ วิถีชีวิตของสาวลาวนี่แต่ละคนนี่แตกต่างกัน
เอาเอาเอาตะกี้ไอ้ยะ
อืม
เราติดต่อ
ตัดภาพมาทางนี้พี่น้อง ทางนั้นท่าน้ำฟดก่อน
มาไม่ได้หรอ ไอ้ดอก
คุณยายเอาเป่าออกมาพี่
อยาก
เฮ้ย
ฮ่า
จัดการเลย เย้ ตึมเรียบร้อย
อยู่อะคือตักโอ้โห ไหนที่เกิดอะไรได้
วาสนาแรงแรง แรงแรงๆเลย แรงเยอะ มาเขาจะลองเบิ่งดู เบิ่ง ทดสอบให้เบิ่งลองจับเบิ่ง
ก็
โอ้
อาย
ระดับ แบบนี้ก็ได้นะนี่
บ่ได้
อืม สบายตัวนี้บ่เต็มเนาะ
บ่เต็ม
แต่พอใส่ตัวนี้นี่ พอดีเลยนี่ สองหนึ่ง โอ้แน่นได้เห็นนะ
นี่ บ่ดับ
มาหาหมอหาหมอ ไป
อุบัติที่น่ะ
เออ
อุบัติ
เนี่ยเขาล้มเลย ตึม
อ๋อ
นี่มานี่ โอเค
มา
นี่แหละ สรุปผลผลิตเพิ่นพี่น้องปีนี้ ประมาณนี้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้เท่าไรสรุป
เก้าสิบเอ็ดสิบสอง ปัดปัดลงชิ้นหนึ่งดัดอ่ะ บาทอะไร
<laughs>